สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยอีกแล้ว วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านนะจ๊ะ โอเค ก่อนจะไปรีวิวบ้านเราต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยนะจ๊ะ จะได้ไม่เสียเวลากัน กดตรงนี้นะจ๊ะทุกคน โอเค กดตรงนี้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่ save ID ได้เลยจ้า ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนสามารถเอาไปเดินได้นะ แอดมินกดโอเคแล้วนะคะ กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดดาวน์โหลดกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะทุกคน โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยจ้า โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไม่ไกลมาก วันนี้แอดมินขออนุญาตเดินไปนะจ้า เราวิ่งไปดีกว่าจะได้แบบออกกำลังกายด้วยเนาะ มันจะได้หุ่นฟิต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  โอเค ไปเรื่อยๆจ้าทุกคน เดี๋ยวก็รอถึงค่ะ ว้าว ถึงแล้วนั่นไง บ้านสีชมพูนั่นแน่ๆเลยจ้าทุกคน เดี๋ยวแอดมินไปดูนิดนึงก่อนว่าหน้าบ้านของเราเป็นยังไงบ้าง ว้าว หน้าบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้ข้างๆบ้านนะจ๊ะ สวยงามที่สุดเลย แอดมินหาทางเข้าก่อน ถึงแล้ว เป็นยังไงบ้าง สวยหรือเปล่า สวยมากๆ เดี๋ยวแอดมินก็บินดูก่อนนะจ๊ะ ว้าว นี่ไง น่ารักมากๆเลย โอ้โห บ้านของเรามีทั้งหมด2ชั้นนะจ๊ะ ว้าว โอเค น่าอยู่เหมือนกันนี่นาเดี๋ยวแอดมินลงก่อนบ้าแต่แล้วลงกลางถนนทุกคน ดีนะรถไม่ชนตายหาพอดี โอ้มีรถด้วยเห็นไหมทุกคนเราไม่ใช่รถบ้านนางเอกนะคะ โอเค นี่หน้าบ้านของเราก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปชมข้างในบ้านกันดีกว่า ว้าว เข้ามาข้างในแล้วบ้านก็เจอโต๊ะรับแขกของเรานะจ๊ะทุกคนเนาะ ทุกคนก็สามารถนั่งพักได้ อันนี้เป็นโต๊ะรับแขกของเรา โห สวยน่ารักมากๆเลย เป็นโต๊ะรับแขกสีชมพูนะ สวยงามที่สุดเลย ตรงนี้น่าจะเป็นชั้นวางของเก็บของอะไรประมาณนี้แหละเนาะ โอเค โต๊ะรับแขกของเราก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวแอดมินไปดูตรงนั้นก่อน ว้าว ตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวของเรา อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งทานข้าวแน่ๆเลย ทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้จ้า แอดมินดูนิดนึงก่อน อู้ตายแล้วกดกระโดดทำไมคะทุกคน โอ้โห แอดมินไปดูห้องครัวก่อนนะคะ ว้าว ห้องครัวของเราก็ใหญ่มากๆเลยจ้า ส่วนในห้องครัวของเราก็มีไมโครเวฟ ก็มีหม้อหุงข้าวด้วยนะจ๊ะ ตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่ล้างจาน ตรงนี้ทำกั ข้าวได้ มีกาน้ำร้อน มีครกมีเครื่องผสมทุกอย่างเลย ตู้เย็นของเราสวยมากมากๆเหมือนกันแล้วก็ใหญ่ด้วย แต่ยังไม่มีอะไรนะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนไปดูในเครื่องซักผ้าก่อน ว้าว เครื่องซักผ้าของเราแล้วก็พร้อมกับชั้นวางของนะคะทุกคนเนาะ โอเค มีประมาณนี้เดี๋ยวแอดมินไปที่อื่นต่อนะคะ โอเค ห้องครัวของเราก็ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวอันนี้เป็นห้องอะไร อ๋อ นี่น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้าของเรานะจ๊ะทุกคน แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีไอ้ที่เครื่องพิมพ์เอกสารด้วยน่ารักมากๆเลย โอเค แอดมินไปดูข้างนอกก่อน ว้าวหลังบ้านของเรา โอ้โห หลังบ้านของเราก็สวยงามที่สุดเหมือนกัน มีต้นไม้ โอ้โหทุกคนหน้าบ้านของเรานี่ไง มีปลูกดอกไม้ มีสวนดอกไม้ด้วยนะจ๊ะ น่ารักสุดๆเหมือนกันจ้า โอ้โห แอดมินจะออกฝั่งนี้ก็ได้นะคะทุกคนเนาะ เอ๊ะออกได้หรือเปล่าโอ้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเล็กเกินไปไม่สามารถทะลุไปฝั่งนู้นได้นะจ๊ะ โอเค น่ารักมากๆเลยโอเคเดี๋ยวแอดมินกลับเข้าไปข้างในดีกว่า เราจะได้ไปรีวิวข้างในต่อนะคะ โอ้ฝั่งไหนเนาะโอเคนี่ไง เดี๋ยวแอดมินหาทางเข้าก่อนนี่ไง บันไดขึ้นไปชั้นสองนะคะ อยู่ฝั่งนี้ ทุกคนอยากขึ้นชั้นสองแล้วนะสิ โอเคงั้นก็ตามแอดมินไปดูชั้นสองกันเลยจ้า ต้องแบบเดินช้าๆก็ได้ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคะ ถึงแล้วชั้นสองของเรา อ้าวทำไมไม่มีห้องอะไรเลยอะทุกคน ไหนห้องนอนตกรับแขกเขาอยู่ไหนเนาะโอ้ไม่มีเลยอะอันนี้เป็นห้องว้าวอันนี้ระเบียงนอกบ้านของเรานะจ๊ะ น่ารักมากๆเลย สามารถออกมาข้างนอกสูดอากาศเย็นๆได้ค่ะ โอ้โห อากาศดีที่สุดเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมน่ารักสุดๆจ้า ว้าวนี่ไงห้องนอนของเรา โอ้โหทุกคน เป็นห้องนอนเตียงคู่นะจ๊ะทุกคนเนาะ ทุกคนก็สามารถนอนได้จ้า นี่ไง นอนฝั่งนี้ก็ได้นะคะแอดมินนอนฝั่งสีชมพูดีกว่า น่ารักดีอ่ะ โอเค มีโต๊ะทำงานด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นโต๊ะทำงานคนละอันนะจ๊ะทุกคน ห้องนี้นอนได้สองคนมันก็ต้องคนละอันอยู่แล้วเนาะ ส่วนในห้องก็มีที่แบบไม้แขวนผ้า แล้วก็มีทีวีให้ดู แล้วก็มีแบบตกแต่งตกเก็บของอะไรเล็กๆน้อยๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแบบนั่งทานข้าวเนาะ ทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้ น่ารักน่าอยู่สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินไปดูห้องน้ำก่อนว่า ส่วนในห้องน้ำของเราก็มีกระจกด้วยนะคะทุกคน เห็นไหม กระจกของเขาสวยงามที่สุดเลยสามารถชมวิวตัวเองได้ แอดมินไปดูในห้องน้ำก่อน ว้าว เข้ามาข้างในห้องน้ำก็มีที่ระบายทุกข์เนาะ แอดมินก็นั่งระบายทุกข์นิดนึงก่อน แล้วก็มีที่อาบน้ำด้วยนี่ไง ที่อาบน้ำของเราทุกคนก็สามารถอาบน้ำได้จ้า โอ้โห โอเคพอแล้ว ห้องน้ำของเราก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวแอดมินจะออกไปข้างนอกดีกว่า เราจะได้ไปรีวิวที่อื่นต่อ กันจ้า โอเคแอดมินก็ออกมาข้างนอกแล้ว ส่วนห้องนอนของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนาะโอเคมีที่นอนแล้วก็มีทีวีให้ดู แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะจ๊ะแอดมินออกไปแล้วนะคะทุกคน เราจะได้ไปรีวิวชั้นสองต่อจ้า ส่วนระเบียงนอกบ้านของเราก็สามารถออกมาสูดอากาศข้างนอกได้เย็นๆสบายๆพอแล้วแอดมินลงไปดีกว่าจ้า โอเคเราลงไปดีกว่านะทุกคน ถึงแล้วอันนี้เป็นห้องครัวของเราเนาะ ทุกคนก็สามารถลงมาทำกับข้าวทานได้ น่ารักสุดๆเลย ส่วนชั้นล่างของเราก็มี ส่วนหน้าบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะรับแขกแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวนะ น่ารักน่าชังจังเลยเนาะ เดี๋ยวแอดมินออกไปข้างนอกก่อน แล้วก็ไปวิ่งดูรอบๆบ้านของเราก่อนว่า รอบๆบ้านของเรามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีอะไรพิเศษที่เรายังไม่ได้รีวิวอะไรประมาณนี้ เราจะได้รีวิวให้ทุกคนเห็นดูอีกรอบนะจ้าโอ้โห ไม่มีอะไรแน่ๆเลยแอดมินคิดว่านะ โอ้ไม่ได้ค่ะทุกคน อันนี้มันก็ไม่ได้ เดี๋ยวแอดมินกดกระโดดก่อนว่ามันกระโดดหรือเปล่าโอ้มันไม่ได้จ้ะไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าฝั่งนี้เลยฝั่งนี้มันก็เข้าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินกลับเข้าไปข้างในดีกว่าเนาะ ว่ามันออกไม่ได้อยู่เก็บกลับทางเดิมนะทางเดิมมันจะอยู่ไกลจ้าทุกคนนี่ไงแอดมินก็ออกฝั่งนี้แล้วก็มาฝั่งนี้ ลืมโอเคถึงแล้วออกฝั่งนี้ไงเมื่อกี้นี้แอดมินออกฝั่งนี้มันออกไม่ได้โอเคแอดมินขามาฝั่งนี้ดีกว่าโอเคขอบคุณทุกคนมากๆเลยจ้าที่ติดตามแอดมินอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่รักกันนะคะแอดมินลานะคะ สวัสดีจ้า